ซื้อของมาแล้วก็ เป็นพวกอาหารนะคะ วันนี้ขอมาให้ดูสักหน่อยว่าบ้านเนี้ยค่ะ อยู่กันสองคน นี่คือไปซื้อมาทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าจะกินหมดตลอดนะคะ คือออกไปซื้อทุกอาทิตย์แล้วก็ซื้อมาเผื่อไว้ทุกครั้งนะคะ ก็อยากจะให้เห็นว่าคนสองคน นะคะ บ้านหลังหนึ่งสองคนที่อเมริกา คือ กินใช้อะไรบ้างนะคะ แต่ก็คือ วันนี้เพิ่งไปซื้อมาก็ยังไม่หมดนะคะ คือหลาย ๆ อย่างที่ต้องซื้อต้องกินต้องใช้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่อเมริกา เหมือนว่าค่าเงินจะเยอะแต่ของที่นี่ก็ ไม่ใช่ถูก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ขอเป็นพูดเป็นภาษาอีสานบ้านตัวเองดีกว่านะคะ สาวขอนแก่นขอเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อค่ะ สิได้ฮู้ว่าเมียฝรั่งอยู่อเมริกา เวลากลับบ้านบางคนเป็นหยังคือใช้เงินแบบธรรมดา บางคนเป็นหยังคือใช้เงินเป็นมาดามฟุ่มเฟือยเนาะค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่อเมริกาข้าวของเครื่องใช้ราคามันก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ นี่คือเป็น เขาเอิ้นว่า bleach เด้อค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาก็ บ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าไอ้ น้ำยาซักผ้าขาวหรือว่าอัน ไฮเตอร์เนาะค่ะ อันนี้ซื้อมาเป็นลังแบบนี้เด้อค่ะ ซื้ออยู่คอสโกเด้อค่ะ ของที่ให้เบิ่งนี่คืออยู่ของคอสโกเด้อค่ะ อันนี้ซื้อมาสำหรับซักผ้าขาวแล้วก็ทำความสะอาดเด้อค่ะ ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดพวกอ่างล้างจาน พวกซิงค์แบบนี้เด้อค่ะ มันก็สิเป็นแบบแกลลอนใหญ่ๆแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ น้ำนมอันนี้เด้อค่ะ น้ำนมข้าวโอ๊ตเด้อค่ะ อันนี้ก็คือของคุณสาเด้อค่ะ ใส่กินกับซีเรียลตอนเช้าเนาะค่ะ แต่ว่าของเฮาก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เรดบูลเด้อค่ะ เรดบูลกับกระทิงแดงบ้านเฮานั่นแหละค่ะ ก็สิเป็นกระป๋องแบบนี้เนาะค่ะ แอปเปิ้ลเด้อค่ะ แอปเปิ้ลหนึ่งถุง ส้ม หนึ่งห่อเด้อค่ะ แล้วก็ชีสอิทเด้อค่ะ อันนี้แซ่บเด้อค่ะ มันสิมีชีสพร้อมก็เลยมักนะคะ อันนี้ก็เป็น เขาเอิ้นอีหยัง คาราเมลเด้อค่ะ แบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะก็แซ่บเด้อค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตเด้อค่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเด้อค่ะเอามาไว้ถ้ากินยามหิวเนาะค่ะ แล้วก็ โปรตีนบาร์เด้อค่ะ โปรตีนบาร์ อันนี้ของคุณสามีเด้อค่ะ เวลานางหิวนางก็คือพกไปที่ทำงานนำเด้อค่ะเนี่ย สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ กินแล้วก็อิ่มเด้อค่ะ แล้วก็มัฟฟิน มัฟฟินซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเด้อค่ะ ของยูคอสโกเด้อค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ไส้กรอกของ อีหยังนี่ พาริโอ อันนี้ว่าท่านได้เคยซื้อมากินแต่ว่าก็น่าสิเป็นของอิตาเลียนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าสิซื้อมาหลายๆแบบมาลองเบิ่งกินไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้คือ butter เด้อค่ะ เป็นเนย ซื้ออยู่คอสโกมันก็สิเป็นมาแพ็คแบบนี้เด้อค่ะ4แพ็คเพราะว่ามักเฮ็ดกินกับขนมปังหรือว่ากิน เฮ็ดอาหารกินตอนเช้านะคะเบอริโดนั่นแหละค่ะ ซื้อเทอร์เทียมาแบบนี้เด้อค่ะ เนี่ยค่ะเทอร์เทียก็สิเป็นแพ็คแบบนี้เนาะค่ะซื้ออยู่คอสโกเอามาเฮ็ดอาหารเช้ากินเด้อค่ะ butter นั่นก็ได้ใส่หลายเนาะค่ะก็เลย แล้วก็อันนี้เด้อค่ะเป็น น้ำมันมะพร้าวเด้อค่ะ เอามาเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ แล้วก็เอามากินตอนเช้าพร้อมเนาะค่ะสำหรับกินกับกาแฟเพื่อใส่ในการ เพื่อสิลดน้ำหนักได้เนาะค่ะ แล้วก็กระเทียมเด้อค่ะ กระเทียมบ้านนี้มักใส่กระเทียมแบบนี้เนาะค่ะ เป็นกระเทียมบด แบบนี้เลยมันจังบ่ค่อย มันใส่ได้โดนแล้วก็เราบ่ต้องห่วงว่ากระเทียมเราสิฝ่อเสียไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เปิดแล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นใส่ทำกับข้าวได้ตลอดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น beef jerky เด้อค่ะก็จะเป็นเนื้อลมควันเด้อค่ะก็ ซื้อมาลองเบิ่งค่ะก็น่าสิแซ่บอยู่ดอกเป็นเนื้อลมควัน แบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้องัวเนาะค่ะซื้อมาไว้เฮ็ดอาหารเทิงอาหารไทยอาหารฝรั่งนั่นแหละค่ะ แบบนี้ เอามาเฮ็ดสตูเอามาเฮ็ดอ่อมไปจั่งซั้นเด้อค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะซื้อมาเป็นแพ็คเดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว มาเฮ็ดหมูแดดเดียวเนาะค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับซื้ออยู่คอสโกกะ ได้มาแค่นี้เนาะค่ะ ได้มาแค่นี้เขาก็สิเอาใส่กล่องแบบนั้นมาให้ ที่นี่ มาอีกอันนึงเนาะค่ะ อันนี้คือไปร้านเอเชียมาเนาะค่ะ ก็สิเป็นขนมเส้นนะคะ เส้นแห้งขนมจีน น่าสิเป็นขนมเส้นขนมจีนเนาะค่ะบ่แน่ใจคือกัน เพราะว่าอันเก่ามันหมดแล้วก็เลยซื้ออันนี้มาเนาะค่ะ แล้วก็ กุนเชียงเด้อค่ะ กุนเชียงอันนี้แซ่บมันสิมี ซื้ออยู่ร้านเอเชีย มันสิ California sausage เนี่ยค่ะ ถ้าสีแดงแบบเนี้ยแซ่บค่ะ ถ้าฉลากสีแดงมันสิมีสีแดงกับสีน้ำเงิน ก็สิมักซื้อฉลากสีแดงเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้คือ ผงสำเร็จรูปนะคะแป้งสำเร็จรูปเอาไว้ทอด ทอดมันทอดเผือกทอดอีหยังต่างๆเด้อค่ะ อันนี้ก็ ห่อนี่เด้อค่ะสิทอดได้ประมาณก็คือทอดได้มันหัวใหญ่ๆสองหัวเด้อค่ะก็สิหลายเด้อค่ะเนี่ย ก็แค่เติมน้ำตาลเติมน้ำเติมไอ้นั่นที่เป็นบักพร้าวนั่นนะคะเติมลงไปเติมงาลงไปเติมเกลือนิดหน่อยมันทอดออกมามันก็แซ่บดีค่ะนี่เด้อค่ะยี่ห้อนี้แล้วก็อันนี้ แคบหมูอยู่ร้านเอเชียอันนี้ก็แซ่บค่ะ อันนี้เลยอันนี้บักม่วงเพิ่งที่ซื้อมาได้อค่ะ บักม่วงก็สิบักม่วงเปรี้ยวนั่นแหละค่ะ7 เหรียญกว่าก็ตีสัก8 เหรียญถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะค่ะแบบนี้ เตะถิ่มเนาะค่ะบ่กินแม่นบ่ค่ะถ้าเป็นบ้านเฮาถ้าสิหน่วยน้อยๆแบบนี้ <laughs> มีค่าขนาดเด้อค่ะมาอยู่อเมริกา7 เหรียญ8 เหรียญนะคะหน่วยน้อยๆจังซี่เนาะ แล้วก็ โอ้อีกอันนึงเด้อค่ะ แล้วก็ได้ตีนไก่มาเอาไว้จะมาเฮ็ดขนมจีนเด้อค่ะอันนี้ก็4 เหรียญกว่า 4.26 เราก็ได้ เนี่ยค่ะหูหมูมาก็ว่าสิเอามาเฮ็ดส้มเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดอันส้มหูหมูเอาไว้จะทอดกินกับตำ ขนมตำบักหุ่งนั่นแหละค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะค่ะ กระชายมีแค่นี้เองค่ะเกือบ2 เหรียญนะคะเกือบ2 เหรียญแต่ละซองเนี่ยนะคะ ก็ อยู่นี่ก็ตีซะ2 เหรียญเนาะค่ะก็4 เหรียญ กระชายแช่แข็งอันละ2 เหรียญนะคะ นี่เด้อค่ะที่ได้มา ก็แค่นี้เด้อค่ะอันนี้ของร้านเอเชียสวัสดีค่ะ กาที่ให้เบิ่งไปก็เป็น ที่ไปจ่ายตลาดซื้อของมาสำหรับ แต่ละอาทิตย์เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้กินหมดคือจังว่านั่นแหละค่ะก็อยากให้รู้ว่า ชีวิตแม่บ้าน การใช้ชีวิตการความเป็นอยู่การกินอยู่ของ เมียฝรั่งที่อยู่อเมริกาเป็นแบบใดเนาะค่ะ กับเมียฝรั่งที่ อยู่เมืองไทยเป็นแบบใดเนาะค่ะค่าเงินมันบ่คือกันถ้าเอาเงินไปซื้อของเมืองไทยมันก็ได้หลายแม่นบ่ค่ะแต่ว่าถ้าซื้อของอยู่อเมริกา มันก็คือจั่งเอาเงินไทยไปซื้อของกินของใช้อยู่เมืองไทยนั่นแหละค่ะ ซื้อของจากคอสโกก็ เป็นเงินถ้าเป็นเงินไทยก็เป็นเงิน 10,000 เนาะค่ะ 10,500 กว่าบาทเด้อค่ะ เงินเขาก็348 เหรียญกว่าเด้อค่ะ สำหรับก็ได้มาแค่นั้นเนาะค่ะแล้วก็ซื้อมาจากร้านเอเชียได้มาแค่นั้นล่ะค่ะ เป็นเงิน 1,000 กว่าบาทเด้อค่ะ1,900 กว่าบาทได้มาแค่นั้นนะคะ แต่ว่ากะเฮาอยู่พี้เฮาก็ต้องกินต้องใช้เนาะค่ะถึงราคามันสิบักม่วงถ้าอยู่บ้านเฮาเฮาก็เตะถิ่มแม่นบ่ค่ะแต่ว่ามาอยู่โอ๊ย <laughs> บักม่วงเนาะค่ะจั่งใดมันก็ต้องได้ซื้อกินเนาะค่ะกะคลิปวิดีโอมีแค่นี้เนาะค่ะกะ ถ้ามักคลิปวิดีโอก็กดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ